เมื่อวันที่ 28 กันยายนที่ผ่านมา ผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมด้วยคณะครูและนักเรียน โรงเรียนบ้านบึง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี เดินทางมาทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้ศีลธรรม ณ วัดพระธรรมกาย โดยรับชมภาพยนตร์ 3 มิติ อัศจรรย์วันข้ามภพ ซึ่งเป็นเรื่องราวการผจญภัยในเมืองบาดาลและป่าหิมพานต์ การต่อสู้ระหว่างครุฑกับพญานาค และการเกิดปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาค ซึ่งเด็กๆที่รับชมต่างตื่นตาตื่นใจในการรับชมภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นอย่างมาก โดยเนื้อหาของภาพยนตร์นอกจากความบันเทิงแล้ว ยังมีการสอดแทรกศีลธรรม เพื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องราวกฎแห่งกรรม อีกทั้งพระอาจารย์ยังได้สอนธรรมะและการรักษาศีลห้าเพื่อให้เด็กๆดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้อง นอกจากนี้ยังได้เยี่ยมชมนิทรรศการประวัติ และคำสอนของคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกาย โดยเด็กๆได้ทราบถึงคุณูปการอันยิ่งใหญ่ของคุณยายอาจารย์ ที่ท่านได้สร้างวัดพระธรรมกาย ให้กลายเป็นพุทธสถานที่สง่างามและศักดิ์สิทธิ์ สู่การเผยแผ่พระพุทธศาสนาและวิชาธรรมกายไปทั่วโลก และพร้อมต้อนรับทุกโรงเรียนที่สนใจเดินทางมาทัศนศึกษา เพื่อให้เยาวชนได้ใกล้ชิดพระพุทธศาสนา ได้ความรู้ควบคู่ศีลธรรม เพื่อนำไปปรับใช้ในการเรียนและชีวิตประจำวัน
วันนี้หนูดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้มาดูหนังเรื่องนี้ค่ะ รู้สึกสนุกตื่นเต้นดีใจค่ะ แล้วก็ได้ความรู้กลับไป เราจะได้ไม่ต้องทำชั่วค่ะทำแต่ความดีเราจะได้ไม่ต้องตกนรกค่ะ สนุกมากเลยค่ะ ได้ความรู้กลับไป จะได้เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ อยากขอบคุณวัดพระธรรมกายที่ให้พวกหนูมาร่วมทำความสนุกอยากมาอีกค่ะ เพราะว่าจะได้มาชมความสวยงามของวัดพระธรรมกายค่ะ แล้วก็ได้เรียนรู้เรื่องธรรมะค่ะ จากเมื่อก่อนนี้หนูไม่ได้มีความรู้ค่ะ พอได้มาวัดธรรมกายมีความรู้มากขึ้นค่ะ ธรรมะสำคัญในเรื่องการเรียนนะคะ นั่งสมาธิจะทำให้สมองฉลาดขึ้นค่ะ แล้วก็จำได้ฉลาดเฉลียวค่ะ